สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาครับ แล้วก็ FC ทางสปป.ลาวครับ สบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันพุธที่ 19 ไม่ใช่ เมษายนนะครับ ก็สำหรับลาวพัฒนาหยุดมา 2 รอบเนาะ ก็ลุ้นกันต่อครับ รอบที่แล้วลาวพัฒนาเด่นมา 5 ครับ 5 วิ่งบนล่าง 5 บนล่างนะครับ มา 55 มาเบิ้ลนะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรครับ ไม่รู้สูตรที่จับได้ 5 หยุดไป 2 รอบแล้วจะมาหรือเปล่าครับ วันนี้ยังไงผมรันต่อแล้วกันครับ ก็วันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ 4 ครับ วิ่งบนลูดล่าง 4 นะครับ วิ่งบนลูดล่าง 4 และเลขที่ผมจะวางถ้าท่านชอบจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ชุดเต็มครับ 04579 ครับ 04579 นะครับ ชุดเต็มสามารถนำไปวินได้ 10 หางครับ เล่นลาวพัฒนา 6 ตัวได้ลาวพัฒนา 4 ตัวได้นะครับ เหมาะสำหรับคนชอบเจาะไม่ชอบรูดนะครับ เจาะครับผม 04 54 04 54 94 04 54 94 05 95 75 เนาะมาศูนย์เข้าไปครับ มาศูนย์เข้าไป ถ้าเบิ้ลต่อไหมถ้าเบิ้ลต่อไหม10 แต้ม 10 แต้ม 00 ถ้าไม่เดี๋ยวบอกแรงครับ 00 เนี่ย 00 น่าจัดเหมือนกันครับ 3 ตัวครับใครอยากแตกใครอยากแตกตรงเอา0ไปมาแล้วเล่น 3 กลับ 6 กลับนะครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับ2 ทุ่ม 2 ทุ่มกับครึ่งของค่ำคืนนี้ครับมาลุ้นผลกันครับ